โอ้
เอ่อ <laughs> ฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> น่ารักอะดูดิ
He is a strawberry picking manager, Hiroshi.
อ๋อ อ๋อฮิโรชิซัง
อ๋อ
เขาเป็น manager ของที่เต็นท์นี้ในการแบบเก็บสตรอเบอรี่
เออนักแกงสตรอเบอรี่
คือรู้เลย
เออ
อ๋อ ขั้นตอนที่นี่ก็คือ
ใส่หมวกสตรอเบอรี่ก่อน
ต้องใส่หมวกก่อนแล้วค่อยพี่เก็บ อ่ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นี่นมข้น
อ๋อเขาจะมีนมข้นหวานที่เป็นแบบสำหรับกินกับสตรอเบอรี่โดยเฉพาะ
อ๋อ
มีไว้ให้ด้วย อ่ะไป มีช็อกโกแลตฟองดูด้วย โอเค เดี๋ยวถามเขาดีกว่า เพราะว่าสตรอเบอรี่แต่ละไร่เนี่ยเขาจะมีวิธีการเก็บต่างกันอ่ะ เดี๋ยวลองถามเขาดู
อืม ครับ
How to picking อ่า
อ่า
เอาสองนิ้วคีบเข้าไป
ที่ก้าน
ที่ก้านปุ๊บ
นิ้วโป้งกด
เด็ดแค่นี้เอง ได้แล้ว อ๋อ
อืมโอเค
อ๋อ
อ่า
พี่เข้มบอกว่า sweet
พี่เข้มบอก sweet อ่าโอเค
อืม
อ่ายัง
<laughs> ก็ก็หวานอีก
<laughs> กินอีก
อ่า <laughs>
เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสาม
คือ
ชอบ
กินหวานแล้วก็หวาน แล้วก็หวานอีก ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก <laughs> เดี๋ยวเริ่มจากพันธุ์โทจิโอโตเมะของไร่นี้ก่อนเลย จะเหมือนที่อื่นไหม
อือหือ โอ้ยมันฉ่ำจริงๆอ่ะ ดีจริงๆอ่ะ มาโดนนมข้นหน่อยดูสิเป็นไง อือหือ อือหือ อร่อยเหาะ ติดจรวดเลยตอนนี้อุ๊ยอร่อยอร่อยอร่อย
คือนมอันนี้มันไม่ใช่นมแบบเหมือนนมข้นหวานที่เราใส่กับกาแฟบ้านเรานะ อันนี้คือนมข้นหวานที่เขากินกับสตรอเบอรี่โดยเฉพาะเลยอะ
もう一個のとこ行きますよ。
โอเค อันนี้แหละพันนี้แหละที่ฉันรอมานาน
โอ้โห พี่แล้วมันเลือกยังไงพี่
นี่ไงเอาลูกแดงๆทั้งลูกอ่ะ
อืม
ลูกแดงๆทั้งลูกเลย อ๋อ อันนี้คือมันจะเล็กหน่อยอ่ะเพื่อนๆ มันจะลูกจิ๋วๆหน่อย ไหนลองชิมสิ จิ๋วแต่อาจจะแจ๋วก็ได้ กลิ่นมาเลยอ่ะ หอมมาก
อืมรสชาติมันพุ่งมากอ่ะอันนี้มันจะปั้งปั้งปั้งอ่ะมันเมื่อกี้มันจะแบบมาแบบนิ่มอันนี้มาแบบบึ้มบึ้ม
ทั้งเปรี้ยวหวานเข้าไปอยู่ในด้วยกัน แล้วก็กรอบด้วย ใครชอบแบบออกแนวกรอบเปรี้ยวหน่อยๆ พันนี้ love เลย โมอิโกะ
เป็นไงพี่
ฉันรู้แล้ว พันนี้ ไปจิ้มกับฟองดูช็อกโกแลตนั่นจะอร่อยมาก
ไป
เชื่อฉัน คนละสามลูกแล้วเดี๋ยวไปจิ้ม
นะ
ฟองดูกัน นี่
มา
กินเลย อืม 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 สุดยอด
พี่ ผมไม่ไหวแล้วพี่
อร่อยน้ำตาไหล
เรียนจบยังไม่ขนาดนี้เลยพี่
อื
โอ
ม
้
โอ้โห
สุดยอด
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you ทัศยาซังนะ
Thank you. Thank you.
Nice to meet you
またよろしくお願いします。
よろしく。
はい。
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย ไม่ไหว ต้องซื้อ บายบาย ห้องแกห้องอะไร
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อ่ะเนี่ย
นี่นะ
เร็วๆนะแล้วเดี๋ยวออกไปกินข้าวกันเก็บของแล้วลงไปเลย
เหรอ
โอ้ห้องกว้างใหม่มากมีสองเตียง อันนี้อุ้มหยิบติดมือมาเพราะว่าเขาเป็นโบชัวเกี่ยวกับโรงแรมโรงแรมของเขาเนี่ยเป็นโรงแรมที่อยู่ติดพวกสถานีรถไฟต่างๆเลยแล้วก็ดีด้วยเนี่ยมีทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยที่สำคัญมีภาษาไทยแล้วก็ไม่ได้แนะนำแค่โรงแรมอย่างเดียวนะแนะนำสถานที่เที่ยวด้วยดีมากดีมากถ้าเกิดเพื่อนๆมานะหรือว่าเจอตามพวกสถานีเก็บมาไว้เลยเป็นข้อมูลได้โอเคเดี๋ยวอุ้มรีบไปดีกว่าเดี๋ยวเจมรอ
อันนี้เหรอ โอเค
อ่าอาจจะที่เล็กคับแคบนิดหน่อยแต่ว่าอารมณ์นี่เกินเกินร้อย
ดูจากลักษณะของร้านนะพี่น่าจะเป็นซีฟู้ดอิซากายะประมาณนี้ป่ะพี่
ใช่เลยใช่เลย
แล้วบรรยากาศแบบมันดีมากมันเหมือนแบบ มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะ
ใช่แล้วในย่านบริเวณนี้นะคะเขาเรียกว่าโคคุบันโจก็คือเป็นเหมือนย่านแบบอิซากายะ
อืม
area
อ
อืมืแล้วก็ร้านนี้นะมีชื่อว่าซึดะเซนเคียวเต็นอืม
ม ไป โดนใหม่ดีกว่า
รอดูรอดูรอดู โอ้มาทั้งตลาดเลยอะไรก็โตโกไซมัสดู
งานดี
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่อื่นน่ะเขามากันแค่เป็นจานใช่ไหมนี่ครับมาทั้งกระดูกครับแล้วแกจะรักเลย
พี่แล้วเขาไม่ให้ช้อนมาจะขูดกับอะไร
หอยนี่ไง
ใช้ฝาหอยขูด
ใช้ฝาหอยเลยหูเรามาแบบธรรมชาตินี่ดู
โอ้โหอะไรมันจะอะไรมันจะ natural ไหนทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
ขูดอย่างนี้
เฮ้ย พี่
อย่างนี้เลย
ทำเป็นเล่นนะ
จริงๆ ขูด
เล่น อย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้จิ้มน้ำจิ้มนิดเดียว
จิ้มมาทั้งหอยอย่างนี้ใช่ไหมพี่
อ่าจิ้มน้ำจิ้มนิดเดียวอ่าแล้วก็ โอ้
ทำตามพี่ทำตามพี่
เป็นไง
เรื่องอาหารนี่
อืม
พี่ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะครับพี่อุ้ม
เอามาขูด ใหญ่มาก โอ้
ยังยัง
ย
ช่างน่าประทับใจเหลือเกิน
ยอดมาก
เฮ้ยพี่พี่
โตไซมัส
พี่อะไร
เป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามาเซนไดเราไม่กินไอ้นี่นี่คือแบบโอ้โห พลาด
ก่อนที่ผมจะเข้าใจผิดมันคืออะไรพี่บอกผมได้ไหมมันคืออะไร
ลิ้นวัว
เหรอ อ๋อที่ผมคิดถึงอย่างยาวนานมันมาให้ผมกินอีกแล้วเหรอ
โอ้ดูดิมาแบบกำลังดีเลยอ่ะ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 ตะเกียบมาตะเกียบมาชน
เอาแล้วนะเพื่อนๆเข้าแล้วนะ
เอาเลย เจมเอ้ย
สุโคยเดสคิดถึงมันตั้งสองปีมันมาโดนผมจนได้อีกรอบนึงพี่
เอาให้หายคิดถึงเลย
เป็นญี่ปุ่นเลยสุโคยเดส
ใครหิวคอหมูย่างหน้าปากซอย ช่วยได้ก่อนเพื่อนๆ
อืม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อะไรพี่
เดี๋ยวรอดู
อ่า เกิดอะไรขึ้น
さあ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 、皆様本日は津田鮮魚店にご来店いただきまして誠にありがとうございます。えー、これよりこれよりお待たせいたしました。津田鮮魚店恒例競りを行いたいと思います。皆様もう一度拍手をお願いします。
ตอนนี้นะ
それでは
ก็คือเขากำลังจะทำให้เหมือนแบบเป็นการจำลองอยู่ในตลาดปลา
อืมทำไมพี่
อ่ามีการประมูลปลาไงที่ตลาดปลาอันนี้เขาทำให้เหมือนเลยให้มันได้อารมณ์แบบนั้นเลยโดยการที่นี่ทุกคนก็จะมีหมวกใส่อย่างนี้แล้วก็ประมูลได้เลย
อ๋อเหรอไม่ประมูลเรากำลัง เอางั้น เท่าไหร่เท่าไหร่
ฮัปเปอร์เคน
เกิดอะไรขึ้น
เซนเนี่ยแคว
คืออะไรคืออะไร เท่าไหร่พี่
ไม่เอา เซนโรเบเคน
อืม
せんななひゃくきゅうじゅう。
อ่ะ เอามาเลยไปเลยเอามาเลย ไปเลยไปเลยเออเออเออ เออเออ
อ่ากลับสู่สภาวะปกติ <laughs> เมื่อกี้กลหนหน่อยแต่ว่าสนุกมากเลยเนาะอืมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมานะคะอยากมาได้อารมณ์แบบนี้นะนี่ต้องมาลองร้านแบบนี้เลย
ใช่
local local แบบนี้อร่อย
อืมใช่ครับ confirm เรื่องอาหารและรสชาติอาหารรวมถึงบรรยากาศที่นี่จริงๆครับ
ใช่แล้ว
แต่เมื่อกี้เนี่ยนี่ประมูลไปเท่าไหร่อ่ะพี่ตัวชงเชงชงเชงผมไม่รู้นะผมไม่รู้ไม่บอกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะฉันได้ปลามาตัวหนึ่งฉันโอเคแล้ว
โอเคแล้วขอแค่ชนะเป็นพอ
<laughs> ใช่ เดี๋ยวขอพวกเรา enjoy eating กับที่นี่ก่อนนะคะพักกันสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พาเที่ยวต่อ
ครับผม
อืม
สงสัยวันนี้ได้ล้างจานแน่เลยพี่เออ
อืมเฮ้ยไม่ต้องกังวล